CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ไอทีต่างๆที่สะอาดสะดวกปลอดภัยพร้อมจำหน่ายแล้วใน catch5 Shop สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch5 กับรายการ catch5 IT มาพบกับผมก๊อฟ catch5 ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้านไอทีสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับวันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน TikTok ครับกับวิธีการลบเบอร์โทรศัพท์เก่าออกจาก TikTok ได้ง่ายครับพอดีก่อนหน้านี้นะครับพี่ก๊อฟเคยแนะนำคลิปในการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะครับจากเบอร์เก่าเป็นเบอร์ใหม่นะครับใน TikTok แต่ปรากฏว่ามีคนหลายคนสอบถามว่าพี่เบอร์เก่าไม่ได้อยู่กับตัวแล้วทำยังไงล่ะมันจะเปลี่ยนยังไงนะครับเราสามารถลบออกก่อนได้ครับแล้วค่อยเพิ่มเบอร์ใหม่ก็ได้ครับซึ่งขั้นตอนตรงนี้ง่ายมากๆเลยเดี๋ยวเราไปชมกันแต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการลบเบอร์โทรศัพท์เก่าบน TikTok กันดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการลบเบอร์โทรศัพท์เก่าออกจาก TikTok นะครับได้ง่ายๆครับเริ่มต้นนะครับเข้ามาที่ TikTok ครับ เมื่อเข้ามาที่ TikTok นะครับมาที่รูปโปรไฟล์แล้วครับรูปโปรไฟล์อยู่ด้านล่างนะครับมุมขวาด้านล่างนะครับแตะเข้ามาเพื่อจะเข้าหน้านี้นะครับจากนั้นนะครับมาที่ขีด3ขีดด้านบนครับขีด3ขีดด้านบนคือการตั้งค่านะครับแตะเข้าไปครับ เมื่อเราแตะเข้ามานะครับมาที่หัวข้อการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวเห็นไหมครับแตะเข้าไปครับ จากนั้นนะครับมาที่หัวข้อบัญชีครับบัญชีนะครับกดเข้าไปครับ คราวนี้นะครับกดเข้าไปที่ข้อมูลบัญชีครับข้อมูลบัญชี คราวนี้นะครับก็จะปรากฏในเรื่องของตัวหมายเลขโทรศัพท์อีเมลแล้วก็ข้อมูลของเราครับวันเดือนปีเกิดภูมิภาคนะครับคราวนี้นะครับเรามาที่หัวข้อแรกครับเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับแตะเข้าไปเลยครับ นี่นะครับมันจะมีหัวข้อเปลี่ยนหมายเลขเบอร์โทรศัพท์กับยกเลิกการเชื่อมโยงหมายเลขโทรศัพท์นะครับก็คือเราต้องการลบเบอร์เก่าออกนะครับให้กดหัวข้อคำว่ายกเลิกการเชื่อมโยงหมายเลขโทรศัพท์ครับยกเลิกการเชื่อมโยงหมายเลขโทรศัพท์ครับกดตรงนี้ได้เลยครับแตะเข้าไปครับ นะครับเนี่ยครับลบหมายเลขโทรศัพท์ออกหรือไม่ลบครับเพราะเราต้องการลบนะเราต้องการลบออกปุ๊บ จากนั้นนะครับ ก็คือมันจะส่งไปที่รหัสผ่านใช่ไหมครับเห็นไหมแต่เราไม่มีเบอร์โทรศัพท์เก่าทำยังไงครับลองวิธีอื่นครับกดไปที่คำว่าลองวิธีอื่นนะครับปุ๊บนะครับ เมื่อเรากดมาที่ลองวิธีอื่นครับจะมี2หัวข้อเลือกครับรหัสผ่านกับอีเมลครับแน่นอนเราต้องจำ2อย่างนี้ได้นะครับรหัสผ่านและอีเมลก็ได้ครับกดไปที่รหัสผ่านแล้วกันกดรหัสผ่านแล้วก็ใส่รหัสผ่านของเราเลยครับ หรือถ้าเกิดเราจำรหัสผ่านไม่ได้นะครับให้กดมาที่อีเมลครับ กดมาที่อีเมล คราวนี้ก็จะส่งรหัสผ่านไปที่อีเมลของเรานะครับก็กลับไปดูที่อีเมลนะครับแล้วก็เอาหมายเลข6หลักมาใส่นะครับลองดูนะครับ ซึ่งบางครั้งนะครับในส่วนของตัวรหัสผ่านเนี่ยมันจะส่งไปเนี่ยกลายเป็นว่าจะไปอยู่ในถังขยะนะครับก็มาเช็คดูด้วยนะครับว่าบางครั้งเนี่ยจดหมายจาก TikTok จะอยู่ในถังขยะเราก็ต้องกดมาดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวบอกว่าเอ๊ะทำไมหาไม่เจอมันอยู่ในถังขยะนะโอเคนะ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วลบเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับหมายเลขโทรศัพท์หายไปแล้วนะครับนี่ขั้นตอนในการลบเบอร์เก่าออกนะครับถ้าต้องการผูกเบอร์ใหม่ก็แตะเข้าไปครับแล้วก็ใส่หมายเลขใหม่ได้เลยครับเพียงเท่านี้เองในการยืนยันนะครับว่าเราลบเบอร์เก่าออกไปก่อนเพื่อจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่นะครับเทคนิคนี้นะครับสามารถไปแก้ไขได้ตัวเองง่ายๆเลยครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้แต่ก่อนจะจากกันไปครับพี่ก๊อฟมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่พี่ก๊อฟใช้เองและอยากแนะนำบอกต่อนะครับก็คือ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับซึ่งต้องบอกว่าโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนของเรานะครับเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคชั้นดีนะครับเพราะว่าเวลาเราไปไหนเนี่ยเราจะพกไปเหมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายครับเข้าห้องน้ำยังพกไปเลยนะครับมีผลงานวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าตัวสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยสกปรกมากกว่าโถส้วมถึง10 เท่านะครับเราจึงจะต้องมีหาน้ำยาทำความสะอาดที่ทำความสะอาดฆ่าเชื้ออย่างชั้นดีนะครับปลอดภัยด้วยนะครับอันนี้ก็คือ CLEAN ตอบโจทย์เลยเพราะนอกจากทำความสะอาดแล้วยังสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้นะครับทำให้ทำความสะอาดชั้นลึกเลยนะครับมั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่ๆนะครับต่อมาก็คือความสะดวกครับสะดวกก็คือเป็นขวดขนาดเล็กพกพาง่ายมาพร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์ที่แถมในชุดนะครับวิธีการใช้งานก็แค่ฉีดลงไปในผ้าครับ อย่างเงี้ยฉีดลงไปนะครับแล้วเราก็นำมาเช็ด อย่าไปฉีดลงไปในตัวอุปกรณ์นะให้ฉีดบนผ้าและนำมาเช็ดนะครับทำความสะอาดนะครับเช็ดไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทำความสะอาดนะครับหรืออย่างเช่นนาฬิกาก็คือตัวนี้ Apple Watch นะครับอย่างนี้เราก็เช็ดได้ทำความสะอาดได้นะครับสะดวกกันในการใช้งานครับพกพาง่ายน้ำหนักเบาด้วยนะครับและสิ่งสำคัญจุดเด่นของเขาเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับปลอดภัยยังไงเพราะตัวนี้ผลิตจากสารสกัดธรรมชาติ 99.9% มั่นใจได้ว่าปลอดภัยกับผู้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งานผู้ใหญ่ที่แพ้ง่ายหรือเด็กนะครับอันนี้เราบางครั้งเนี่ยเราจะให้สมาร์ทโฟนนะครับแท็บเล็ตให้คุณลูกเล่นนะครับเราก็ต้องหมั่นทำความสะอาดนะครับนำตัว CLEAN เนี่ยไปเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะครับและไม่ต้องกังวลเรื่องของกลิ่นนะครับบางคนเนี่ยเวลาใช้งานสารสกัดธรรมชาติแล้วจะพบว่ามีกลิ่นที่อาจจะรุนแรงนะครับต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีให้เลือกถึง4กลิ่นด้วยกันเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นมิ้นท์กลิ่นตัวดอกไม้นะครับกลิ่นซากุระและก็กลิ่น cool water นะครับเราเลือกได้ตามความเหมาะสมนะครับพี่ก๊อฟใช้เองแล้วมั่นใจว่าดีจริงนะครับพี่ก๊อฟเลยนำมาจัดจำหน่ายผ่านแฟนเพจ catch5 นะครับแล้วก็ catch5 Shop ใน Shopee นะครับสามารถไปกดลิงก์ดูด้านล่างได้ครับก็ทุกคำสั่งซื้อนะครับจะเป็นการร่วมสนับสนุนช่องของเรานะครับในการพัฒนาคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับอยากขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks นะครับและกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch5 ครับ